ส่วนผสมจะมีหมูสับครับ พริกแดงจินดาครับ พริกแห้งครับ ตะไคร้ซอยครับ กระเทียมฮะ แล้วก็พริกขี้หนูครับ เป็นลูกโดดครับ พริกนี่ผมจะปั่นเอานะครับ ปั่นก็คือมีพริกแห้ง พริกแดงจินดา แล้วก็กระเทียมฮะ ปั่นกันนะครับ ผมจะไม่ใส่น้ำมันนะครับ แต่จะผัดให้หอมก่อนนะครับ ผัดพริกกระเทียมให้หอมนะครับ พอเริ่มส่งกลิ่นหอม ก็ตามด้วยหมูสับนะครับ เดี๋ยวน้ำมันในหมูสับมันจะออกมาเองนะฮะ นะครับ ผัดหมูสับให้สุกเลยนะฮะ หรือเกือบๆสุกก็ได้นะครับ อันนี้เมนูนี้จะเผ็ดจัดจ้านนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมใช้พริก2อย่างในการปั่นนะครับ มีพริกแห้งกับพริกแดงจินดานะครับ นี่ครับ ผัดให้แห้งนะฮะ คราวนี้เรามาปรุงรสชาติกันครับ ผมจะใส่แค่รสดีนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายครับ แค่นี้เองครับ ปรุงแค่2อย่าง แล้วก็ชิมรสชาติที่เราต้องการนะฮะ อันนี้ก็จะออกเค็มนิดๆเผ็ดหน่อยๆครับ จะแห้งคล้ายๆคั่วกลิ้งนะฮะ นะครับ ชิมรสชาติของเรานะฮะ ได้รสชาติที่ต้องการก็ผัดต่อไปให้สุกนะครับ ให้หมูสับสุก พอหมูสับสุกก็ตามด้วยตะไคร้นะครับ ตะไคร้ที่เราซอยไว้นะฮะ ยังไงฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เมนูง่ายๆครับ หมูสับคั่วตะไคร้ครับ พอทุกอย่างแห้งเข้าที่ก็ตักเสิร์ฟใส่จานครับ เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ โรยด้วยลูกโดด